สีสันเมืองไทย โอ้ โอ้มันจริงๆโอ้ย โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้านศาลาลำดวน อำเภอเมืองเนาะ จังหวัดสระแก้ว อ้าว stop stop stop
โอ้
อ้าวมันเกิด
แม่วันนี้มีความสุข
พิธีอะไรขึ้นมานี่
วันนี้จะมารดน้ำควายครับสงกรานต์วันนี้จะมารดน้ำควายครับสงกรานต์
โอ้รดน้ำสงกรานต์ให้ควายคุณสมรเป็นผู้รับเลี้ยงควายไถ่ชีวิตไว้ หลายร้อยตัวผ่านมาแล้วนะ
โอ้มากครับ
แล้วคุณสมรนี่ได้กระจายไปให้พี่น้องที่ใจบุญเลี้ยงต่อไป
เยอะครับให้อยู่กับลูกกับหลานไปเยอะๆนะ
เอา
ให้แพร่ลูกแพร่พันธุ์นะแก้วนะ
โอ้ย นี่นะครับ
โอ้ยเย็นไหมลูกเย็นไหมลูก
รถเหมือนคนเลยนะ
เหมือนคนเลยเราไม่ต้องเข้าในเมืองถนนข้าวสารนี่ไม่เจอผมเลยต้องอยู่กลางทุ่งนา
ไม่ต้อง แยกกันอยู่
มา
อย่างอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
แหวน
แหวนมานี่
ไป
บุญกุศลคำคุ้มครอง
ส่วนตัวนี้
ไอ้นี่ไอ้เพียก
เจ้าเหมืองทองผมตั้งชื่อเหมืองทอง
เหมืองทอง
มาจากเป็นลูกของ วัดโสธรวราราม
โอ้
มาจากวัดโสธร
ไถมาจากนู่นนะ
หัวชนกันหัวชนกันลูก
เห็นไหม เราก็พยายาม นะสร้างบุญต่อบุญ
ถ้าใครอยากจะเลี้ยงต่อเลี้ยงก็
ครับ มาเอาได้
มาเอาได้ติดต่อมาเลยนะผมก็จะติดต่อเจ้าของเขาอีกทีหนึ่ง
และนี่คือสีสันเมืองไทย360องศานิวโชว์นะ จะ
จะบอก
บอกให้แต่งตะแดงแต่งแต่งตะแดงแต่งแต่งตะแดงแต่งแต่ง
สีสัน
เมืองไทย